กลับไปที่บ้านไปปิดฝาโอ่งภาชนะอะไรที่มีน้ำอยู่เททิ้งซะ
เอ้างี้ขวดน้ำหนูก็ต้องเทได้สิคะ
โอ้ยหมายถึงภาชนะที่ไม่ได้ใช้ที่น้ำมันขังอยู่เททิ้งได้
อ๋อ
เข้าที่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มันจะไปยากอะไร ตอนเองแปรงฟันอยู่ น้ำอยู่ในแก้วเองก็เททิ้งซะ
แล้วเองใช้อะไร
ไม่ต้องใช้ไง
เจ้าหมูแย่งอาหารเม็ดแม่กินแล้ว ดูมันกินจนชามคว่ำ ชื่อหมูครับ พี่คนโต เจ้าหมึกคนกลางครับผม
ตัวกลางแต่อ้วนกับเพื่อนเลย
หนูชื่อกุ้งค่ะ น้องคนเล็ก
ถ้าย่าไม่อยู่ห้ามออกมาเล่นข้างนอกกันนะเด็กๆ ดูลูกดีๆนะข้าวเจ้า มาแล้วหมูหมึกกุ้งมาเล่นกับย่าลูกแล้วเดี๋ยวย่าจะไปทำงานแล้วเร็ว เห็นแมวคลอดลูกข้างถนน เราก็กลัวรถจะเหยียบ เก็บมาเลี้ยงเลยดีกว่า สงสารทั้งแม่ทั้งลูก โอ้ยเจ้ากุ้งเอ้ยแบ่งให้พี่เขาเล่นมั่ง โอ้โหมีขู่ด้วย โอ้ไม่แย่งแล้วไม่แย่งแล้วลูกพี่ก็เข้าบ้านไปหมดแล้วเล่นอยู่หน้าประตูตัวเดียวเนี่ย ย่าก็ไม่ค่อยมีตังค์นะเลี้ยงกันไปแบบเนี้ย
โอ้ยกินอาหารเช้าก่อนดีกว่า
มื้อเช้าเราพร้อม
ริ้วล้อยังไม่มาอีกเหรอ
เอ้าทำไมของข้าซื้อแพงสุดอ่ะ
ก็เองสำคัญเยอะสุดไง
เออใช่เพราะข้าคือคนสำคัญ
เอากินดิกินได้ไงอ่ะรอริ้วล้อเอานมมา
มันยังไม่มาอีกเหรอ
เอ้ยหวัดดีเพื่อน ใช่ไม่ได้ใช่ไม่ได้
ใช้ไม่ได้อะไรของมันอ่ะ
หน้าเองไงใช้ไม่ได้
เฮ้ยทำไมพูดแบบนี้อ่ะ เฮ้ยข้านักกีฬาโรงเรียนเลยนะกาย
ยังไม่ได้พูดอะไรเลย
ข้าไม่ธรรมดาเลยนะเว้ยตอนป.1 ข้าเล่นฟุตบอล
ตำแหน่งอะไร
ประตู
แล้วป.2 อ่ะ
ลูกบิดพาม
โอ้ยมุก5 บาท 10 บาท
จะได้กินไหมเนี่ยอาหารเช้าวันนี้อ่ะ
เสร็จงานตอนเช้าแล้วกินข้าวไม่ทันลองท้องสักหน่อย
สวัสดีครับครูส้มจี๊ด
อ้าวหวัดดีหวัดดีลูก
ใช้ได้ใช้ได้
มองอะไรน่ะคะ ครูส้มจี๊ดจะดื่มนม
ถ้าเจ้าเหมียวได้กินนมนี้ก็คงอิ่ม
โอ้โหพูดสักครูไม่กล้ากินเลย
ผมไม่มีตังค์ซื้อแมวชอบดื่มนม เจ้าเหมียวเพิ่งคลอดลูก ต้องบำรุงหน่อยครับ แต่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวค่อยไปขอคนอื่น
ไม่เป็นไร อ่ะ ครูส้มจี๊ดฝากไว้ให้น้องเหมียวด้วยนะครับ
ครับ
ปิดฝาปิดฝา
ขอบคุณนะครับ ขอให้ครูส้มจี๊ดมีหน้าที่การงานที่ดี
สาธุ
เจ้าเหมียวคงอิ่มมาขวดนี้จะได้มีนมให้ลูกๆกิน ขอบคุณอีกทีนะครับ
ไม่เป็นไร ครูส้มจี๊ดก็รักแมว
ครับ
ไปเข้าห้องเรียน เด็กชายตินน่าจะไม่โกหก ถ้าเป็นสามสาวแสบ ก็ไม่แน่
นี่ปุกกี้
กินขนมแต่เช้าเลยเหรอยำโล
มันก็ต่างค่าปะ
ปุกกี้ต้องคู่กับป๊อกกี้ โฆษณาต้องเข้าแล้วแหละ
พูดอะไรของหล่อน โฆษณาขนมต้องเข้าเอลรูต่างหาก
วัตตี้โลเยม
แยมโลเว้ย แหมอ้วนเดี๋ยวนี้มีตังค์ซื้อนมขวดใหญ่เลยเหรอ
ไม่ได้ซื้อครูส้มจีเขาให้มา
อ๋อ มองทำไมอ้วนของตัวเองก็มีขวดหนึ่ง เว้ย
ขวดนี้เราไม่ได้กินเอาไปให้แมว
แมวมันโตแล้วไม่ใช่เหรอ
อีกตัวหนึ่งแมวจรจัดมาคลอดลูกไว้ คุณย่าเขาก็เลยมารับเลี้ยง แต่ตัวแม่ไม่มีนมกิน
นมเปรี้ยวได้ไหมอ่ะอ้วน ปุกกี้ฟังแล้วสงสารเลยอ่ะ อ่ะ ให้
ขอบใจนะ
ไหนบอกให้แมวกินอ่ะ ทำไมกินเอง
อ่ะนมเปรี้ยวแมวมันกินไม่ได้ ให้มาเราไม่ขาดศรัทธาเราเลยกินเอง
อร่อยไหม
อร่อยดิเปรี้ยวๆ
ก็ใช่อะดินมเปรี้ยวเอาคืนมาเลย อ่ะที่อยากได้นู่นของยำโลเลยนมจืด
ขอบใจ
เฮ้ยยังไม่ได้บอกเลยว่าจะให้
ทำบุญกับแมวบ้างนะ จะได้เรียนเก่ง
ให้นมแมวกินแล้วเรียนเก่ง มีด้วยเหรอ
ได้ดิ
คออย่างแห้งเลย
ไม่กินแล้วไปเถอะ ซื้อมาแล้ว ของพวกเองพร้อมยัง มาแบ่งกันกิน ฉีกซอง เทใส่ถ้วย
เอ็งฝากมันซื้ออะไร นมสด
แล้วมันซื้ออะไรมันเนี่ย
นมซองไง ก็ลิต้ามันฝากซื้อนมซอง ผิดตรงไหนอะไม่เห็นจะเก็ตเลย
มันหูตึงแน่เลย
ริ้วเหรอ เอ็งฟังนะ ข้าฝากซื้อนมสดไม่ได้ซื้อนมซอง
ก็แค่ใส่น้ำร้อนไง
แล้วมันมีไหมล่ะ
ไม่มี
แล้วจะกินได้ยังไง
กินไม่ได้
แล้วที่ซื้อมาเนี่ยเอาไง
เก็บไง
โอ๊ย
ผิดตรงไหน
โง่จริงๆ เนี่ยแหละข้าถึงอยากให้เองกินนมไง จะได้ฉลาดขึ้น
กินปลาไม่ใช่หรอแล้วฉลาด
พวกเองอะโง่
ก็แค่หาน้ำร้อนใส่ก็ได้กินแล้ว จะหงุดหงิดทำไม ใช่ไหมคะท่านผู้ชม
<laughs> วันนี้ครูส้มจี๊ดปลื้มปิ่มหัวใจได้บริจาคนมให้แมวกิน
เพื่อนหนูก็ปลื้มหัวใจเหมือนกัน ซื้อนมผงมาให้เพื่อนกิน
ตอกย้ำ
ถอนหายใจไหมอ่ะ
โอ้ยหงุดหงิดไง
ปุกกี้ปลื้มมากเลยค่ะ โดนอ้วนหลอยกินนมไปขวดหนึ่ง <laughs> อย่าบ่นกันนั้นเลย ยังไม่ทันให้มันก็หยิบไปแล้ว
ขอขอบใจเพื่อนๆทุกคนนะ ว่างๆไปเล่นกับลูกแมวที่บ้านเราได้
ใครเขาจะไป แต่ข้าจะไป เอานมผงให้มันกิน โอ้ยเนาะ
ครูส้มจี๊ดขอถามหน่อยที่บ้านของใครมีสัตว์เลี้ยงบ้าง
บ้านเทนนิสมีค่ะ
ข้ายังไม่รู้ตัวเองเลย
เทนนิสเชิญออกมาค่ะ เชิญ ตอบดีๆนะ
ดีอยู่แล้วค่ะ
นึกถึงพี่กบต้องลงแท็กซี่ เดี๋ยวพี่กบเขาจะมีท่าโควงกีตาร์
หยุดหยุดเลยค่ะ หนูตอบ2ข้อแล้ว เชิญเข้าที่ค่ะ
ขอตอบข้อ 3 เลยก็แล้วกันนะคะ
เดี๋ยวปุกกี้เธอเนี่ยไม่เข้าใจหรอก
ปลาทองที่บ้านของเพื่อนๆน่าจะมีกันนะคะ
เวลามันกินอาหารมันทำหน้ายังไง
กาบกาบเฮ้ย นั่นมันเป็ด
ครูเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะเลี้ยงกันเพราะราคาไม่แพง เชิญเข้าที่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ้าวคนต่อไปเชิญ
ผมเองครับ
ที่บ้านเลี้ยงสัตว์นี่
ใช่ครับ ที่บ้านผมมีแมว5ตัว ตัวใหญ่2ตัวเล็กอีก3แต่ยังไม่บอกว่าชื่ออะไรเป็นคำถามท้ายคลิปนะครับ
เชิญเข้าที่จากเด็กชายติน
ขอบคุณครับ
โถอ้วนเลี้ยงแค่แมวทำมาคุย
เอาไปดิ
เอาเชิญจานหนูลูกชิ้น
ยำโลค่ะ
ที่บ้านเธอเลี้ยงอะไรน่ะคะ
ยุงลายค่ะ
เลี้ยงยุงลาย กาย บ้านเองเลี้ยงอะไรอะ
รอดูคำตอบดิ
ทำไมเลี้ยงยุงลายล่ะคะ
ที่บ้านหนูในโอ่งน้ำมีเพียบเลยค่ะ ไม่อยากจะคุย มันกลายร่างสอง step นะคะ step แรกมันเป็นลูกน้ำก่อน พอโตอีกหน่อยมันก็จะมีปีกแล้วเป็นยุงลาย
ตามมาค่ะลูกยุง ค่ะแม่ ตามมาค่ะแม่ ได้ค่ะลูกยุง
ตามมาลูกเป็ด
เขาพูดถึงลูกยุงกันอยู่
โอ้หยุดเลยค่ะ มันไม่ใช่เรื่องดีนะคะ
ไม่ดียังไงคะ มาแบบฟรีๆ ไม่ต้องซื้อด้วย
แสดงว่าที่บ้านไม่ปิดฝาโอ่งยุงก็เลยไปวางไข่ ยุงลายเป็นพาหะนำเชื้อโรคก็คือไข้เลือดออก ช่วงนี้หน้าฝนอันตรายมากเลยนะคะ
ค่ะ
กลับไปที่บ้านไปปิดฝาโอ่งภาชนะอะไรที่มีน้ำอยู่เททิ้งซะ
เอางี้ขวดน้ำหนูก็ต้องเทได้สิคะ
โอ้ยหมายถึงภาชนะที่ไม่ได้ใช้ที่น้ำมันขังอยู่เททิ้งได้
อ๋อ
เข้าที่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
งงอะไรอ่ะยมโล
มันจะไปยากอะไร ตอนเองแปรงฟันอยู่ น้ำอยู่ในแก้ว เองก็เททิ้งซะ
แล้วเองใช้อะไร
ไม่ต้องใช้ไง
กินบ้างนะ นมอ่ะ
จะได้ตัวสูงเหรอ
เปล่า จะได้ฉลาด
เขามีแต่กินปลาแล้วฉลาด
อย่ายุ่งปุกกี้ นมยุคใหม่อ่ะเขาใส่แคลเซียม
ในนมมันก็มีแคลเซียมอยู่แล้ว
โอ้ยเอ็งอย่ามายุ่งกาย เนี่ยมันความรู้ใหม่ของมนุษยชาติ
เพิ่งรู้เหมือนกันนะคะ อ้าว คนต่อไปเชิญค่ะ
ไม่รู้อยู่เฉยๆไปเลย ดูพี่นี่
ครับพี่
ตัวนี้เลยค่ะ เป็นเพื่อนกับสไปเดอร์แมน
สไปเดอร์มดเหรอ
ครูส้มจี๊ดไม่มีความรู้ตรงนี้ ฟังก่อนค่ะ
เอ้า
ริต้าเชื่อว่าหลาย ๆ บ้านน่าจะเลี้ยงไว้
ที่บ้านครูก็เลี้ยงค่ะ โรงเรียนก็มีนะคะ
อ่ะ เพิ่มเติมความรู้กันอีกนิดนึงนะคะ สัตว์ตัวนี้ออกลูกเป็นไข่ไม่ได้ออกลูกเป็นตัวค่ะ มันไม่ได้เลี้ยงลูกด้วยนม เพราะมันออกลูกเป็นไข่
ทำไมพูดวนเวียน
โอ้ยบ้านใครก็มีไหม บ้านนางเป็ดเดินกันให้ยวบยับ
เจ้าสิว่าเฮ็ดอย่างพูดให้หมดไปเลย มีแมลงสาบด้วย
เชิญนั่งที่ค่ะโอ้ยไม่ได้อะไรเลย
ขอบคุณค่ะ
คนต่อไปเชิญค่ะ
ถึงเราแล้วสินะ กายชายคนเลี้ยงสัตว์
มีกับเขาด้วยเหรอ
เด็กชายกายครูขอมีสาระหน่อยนะคะ
ครับ
เอ้ยหนูบ้านหวังว่าจะได้เรื่องเหมือนกันหมดเลยทำไมถึงเลี้ยงไว้คะ
แม่ผมชอบด่าพวกมัน มาทำไมมากันบ่อยๆ มาไม่ได้ช่วยอะไรเลย แสดงว่ามันต้องเป็นสัตว์เลี้ยงของแม่ผม
โอ้ มา
กูส
บ้านนางเป็ดก็เลี้ยงค่ะ
บ้านข้าเลี้ยงทุกตัวเลย หมดยังหมดยังสัตว์ประหลาดบ้านค่ะ
มี ยังเหลืออีกตัวหนึ่งแมลงวันบ้านเองอะเลี้ยงไว้เยอะ
เลี่ยม มีอีกไหมมีอีกไหม มี มีด้วยเหรอ กิ้งกืออยู่ในท่อวันนั้นข้าเจอ เลี่ยมเหลือใครกะที่ยังไม่ได้ตอบ
มี หน้าบ้านมันปลวกขึ้นแล้ว
อ้าวเหรอเจ้าของบ้านยังไม่รู้เรื่องเลยเอาอ้วนบอกไปอีกชนิดนึง
อ๋อแมงปอวันนั้นก่อนฝนตกชอบบินมาเกาะหน้าต่างบ้านนางเป็ด
เกาะด้วยเหรอ
เธอไม่เห็นอะ
ไม่เห็นเลย มีอีกไหมมีอีกไหม
น่าจะครบแล้วแหละ
เด็กชายกายเชิญนั่งที่ค่ะแล้วบอกแม่นะว่าเก็บเศษอาหารเดี๋ยวหนูมันก็จะไปเองปะ
ขอบคุณครับ
อ้าวริ้วล้อเชิญค่ะคนสุดท้ายและท้ายสุด
โบนัสค่ะ เอ็งดูคำตอบของข้าไว้เลยนะ
มีเหมือนในบ้านค่ะปะ
ไม่มี
อ้าวเหลือสองข้อเชิญตอบเลยค่ะ
มันอยู่ในหัวหนูนี่
ขี้เลื่อย
เดี๋ยวฟ้อง ถ้าเราเลี้ยงสัตว์สองชนิดนี้ก็จะช่วยเราประหยัด
ทำไมมันช่วยหยอดกระปุกเหรอ
ใช่ค่ะ เฮ้ยคุณอย่าตลกสิคะ
ประหยัดยังไงอ่ะบอกเพื่อนไปสิ
มันเขียนว่าเองนะเป็ด
ใช่ มันเขียนไก่ด้วย
เดี๋ยวกายมันไม่เกี่ยวกัน
ครูค่ะเขาเขียนล้อหนู
เงียบก่อนเทนนิส
เอา
หยุดก่อนให้เพื่อนเขาอธิบาย มันช่วยจ่ายค่าไฟเหรอ
แน่
ค่าน้ำ
ยังอีก ฟังนะคะเพื่อนๆและท่านผู้ชม ถ้าเราเลี้ยงเป็ดก็จะได้กินไข่
แล้วเราเลี้ยงไก่
อยู่เฉยๆค่ะหนูพูดเอง ถ้าเราเลี้ยงไก่ก็จะได้กินไข่เหมือนกันค่ะ
อ้าวแล้วมันต่างกันตรงไหน
ต่างกันที่ไข่เป็ดและไข่ไก่
เออมันก็ต่างกันจริงๆอ่ะ
แล้วไข่นกกระทาแล้ว
เขาไม่ได้เลี้ยง ย่าครับ หนูส่งผ้าเสร็จแล้วเปิดประตูให้หนูหน่อย อ่ะ นี่ครับย่าเงิน
ดีมากลูก
อุ้ยเล่นกันใหญ่เลย หมูหมึกกุ้ง เป็นไงบ้างกุ้ง อยู่ด้วยกันต้องเล่นกันดีๆนะ
เมื่อเช้าย่าเปิดประตูทิ้งไว้ไอ้สามแสบพอออกไปเล่นหน้าบ้านกัน
ให้เดาสิตัวไหนเจ้ากุ้งเจ้าหมึก หมึกว่าไง อ่ะเดินไป เฮ้อเจ้าหมูแย่งอาหารเม็ดแม่กินแล้ว ดูมันกินจนชามคว่ำ อิ่มแล้วเหรอเจ้าหมู เก็บชามตัวเองเนี่ยนะที่ทำหกอ่ะ อุ้ยซนจริงๆแทะไม่ได้นิ้วน้อยแน่ อ่ะวาง
กินอิ่มแล้วมีแรงเล่นกันแล้ว
ย่าครับท่านผู้ชมอยากเห็นหน้าหมูหมึกกุ้งชัดๆอุ้มโชว์หน่อยครับ
จัดให้
ชื่อหมูครับพี่คนโต เจ้าหมึกคนกลางครับผม
ตัวกลางแต่อ้วนกับเพื่อนเลย
หนูชื่อกุ้งค่ะ น้องคนเล็ก
เดี๋ยวย่าไปป่าสวนก่อนนะครับ
ครับ เดี๋ยวดูแมวเอง รู้ป่าอยู่ที่นี่ต้องรักกัน สนุกไหมครับเพื่อนๆหนังสั้นภาษาตอน
ลูกแมวตัวใหม่ของตินติน
ก่อนจบคลิปพวกเรามีคำถามด้วยนะคะ
ลูกแมว3ตัวชื่อว่าอะไร
เป็ดไก่ห่าน
สมอง
เฮ้ยมีชื่อนี้ด้วยหรอ
หมายถึงเองอะมีสมองไหมเนี่ย
อย่าลืมกดติดตามพวกเราทุกช่องทางตรงนี้ด้วยนะครับ